สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่วัดบางเตยกลางนะคะ ตำบลบางเตยกลางอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ คุณผู้ชมมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ชาติชายตรง แบบ ที่มันปูนนะ
อานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสี นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สำหรับไอ้ไข่วัดบางเตยกลางนะคะแอดก็ได้มาขอโชคขอลาภทั้งหมด ครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดนะคะเข้าไปแล้วสี่งวดนะคะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นหางประทัดงวด วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะถ้าคุณผู้ชมชอบในตัวเลขก็สามารถเอาไปตามได้นะคะ หกสองศูนย์หรือจะเป็นเก้าสองศูนย์ก็ได้นะคะ เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้แล้วกันถูกอ่ะตัวนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะนำไปจุดแล้วนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวไหมสิบห้าบาท
อะไรก็ไม่แต่
ก็มารอลุ้นตัวเลขไปพร้อมกันนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านที่อยู่ใกล้เคียงอยากเดินทางมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่นะคะ ก็สามารถเดินทางมาได้นะคะ ที่วัดบางเตยกลาง ตำบลบางเตยกลาง อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมาไม่ถูกก็ลองจับ จี พี เอส มาดูได้นะคะ
ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เนคขมะปารมีสัมปันโน เนคขมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณ
หมายเลขตัวแรกก็ออกมาแล้วนะคะ คือหมายเลขสี่ค่ะ
ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน
หมายเลขตัวที่สองก็ออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมคือหมายเลขสองนะคะ
ขันติอุปปารมีสัมปันโน
แล้วก็มารอลุ้นตัวที่สามพร้อมกันเลยนะคะ
ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อธิฐานะปารมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปาารมีสัมปันโน อิติปิโส
หมายเลขตัวที่สามก็ออกมาครบแล้วนะคะ คือหมายเลขสามนะคะ ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน